สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะผมอาจารย์แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนอ่าแล้วก็ช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะอันนี้ประชาสัมพันธ์เนาะสำหรับคนที่อ่าจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะคือตอนนี้เราปิดรับสมัครนักเรียนรุ่นเก้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าส่วนใครที่สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะเพื่ออ่ารับแผนแผนการเทรดอ่าทองคำเนาะทั้งอ่าทองคำแล้วก็บิตคอยน์ของอาจารย์พีทอาจารย์พีทจะส่งแผนเข้ามาในในในกลุ่มวันละครั้งเนาะแล้วก็ส่วนผมจะส่งแผนทองคำเข้าไปในไลน์กลุ่ม คนเปิดพอร์ตก็คือแผนช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นเนาะใครสนใจก็สามารถที่จะเปิดพอร์ตได้ตามลิงก์ใต้ใต้โพสต์ใต้ใต้คลิปอันนี้เนาะอันนี้เป็นช่องทางในช่อง YouTube ตามผมลงทุนเนาะ ก็คลิกลิงก์เข้ามาใต้ตรงนี้เนาะอ่านี่ปุ๊บ อ่าแล้วก็อ่าเข้าไปที่ตรงนี้เนาะคลิกอ่าเปิดพอร์ตอ่ากับผมเนาะตรงนี้ผ่านผ่านช่องทาง YouTube อ่าแล้วก็เลือกลงทะเบียนตรงนี้เนาะ อ่าใครที่ยังไม่มีพอร์ตของ XM ก็ลงทะเบียนตรงนี้ได้เลยก็ใส่ข้อมูลอะไรเรียบร้อยจนได้เลขพอร์ตมาเรียบร้อยตรงนี้เนาะก็ แจ้งแจ้งเข้ามาใน ไลน์ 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 ไอ ดี ผมเนาะอ่าตรงนี้ A B A E ตรงนี้เนาะ B A E W A N G แล้วก็ B A N K อ่าอ่ะส่งเข้ามาคือ add add ไลน์ผมเข้ามาแล้วก็อ่าบอกว่าเปิดพอร์ตแล้วแล้วก็อ่าจะขอเข้าในไลน์กลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะอ่าผมก็จะให้แอดมินตรวจสอบนิดนึงว่าเออทำ อ่าถูกต้องอะไรหรือเปล่าเนาะแล้วก็ในช่อง YouTube เนี่ยผมจะแชร์แผนให้อ่าวันวันละแค่หนึ่งครั้งเนาะแต่ว่าถ้าใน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 ไลน์กลุ่มทั้งกลุ่มนักเรียนกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็อ่าเราจะได้แผนทั้งช่วงเช้าแล้วก็แผนช่วงเย็นในการประชุมแผนซึ่งอ่ากลุ่มนักเรียนก็จะมีทั้งแผนของทองคำ เซ็ต ห้าสิบ Futures แล้วก็หุ้นวันละห้าตัวเนาะส่วนในในกลุ่มคนเปิดพอร์ตก็จะได้ตัวแผนของ Real Time เนาะของตัวทองคำให้ในช่อง YouTube ผมจะอัปเดตให้วันวันละครั้งเดียวแต่ว่าเป็นแผนที่ delay เนาะ ใครสนใจก็สามารถที่จะ ทักไลน์ผมได้โอเคเปิดพอร์ตตามนี้เลยเนาะตามตามที่แจ้งไปโอเคครับ โอเคสวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะเดี๋ยวมาดูแผนทองคำรอบเช้าวันนี้เนาะ <laughs> จริงๆวันนี้ผมส่งแผนไปตั้งแต่เช้าเลยนะจริงๆมันมันล้อจากแผนเมื่อวานเนาะล้อจากแผนเมื่อคืนที่ที่เราคุยกันในไลฟ์เนาะ วันนี้วันพฤหัสที่สิบแปดมกราคมเนาะตอนนี้เวลา แปดโมงห้าสิบหกนาทีวันนี้คือ <laughs> วันนี้คือผมตื่นเช้ามากเนาะตื่นคือตื่นปกติอะไรตีตีห้าครึ่งอ่าทำศาสนกิจเนาะแล้วก็อ่า เช้ามาก็คือ อ่ะตรงนี้เลยเช้ามาก็คือผมให้ให้ให้แผนก็คือตรงนี้เนาะว่าคือเปิดเช้ามาก็คือมันเปิดตรงนี้เนาะแท่งหกโมงคือแท่งนี้เลยแล้วก็ราคาก็อยู่ในโซนตรงนี้ไอโซนตรงนี้ถามว่ามาจากตรงไหนก็คืออ่ะแถวๆสอง สองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์หกตรงนี้เนี่ยก็คือมาจากแผนเมื่อคืนเนาะเป็นเป็นอ่านี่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 แผนรอบเช้าก็คือตื่นเช้ามาก็คือให้ buy ให้ buy โซนตรงนี้เนาะแล้วก็มอง target target ที่หนึ่งก็คือตรงนี้แหละสองศูนย์หนึ่งห้า target ถัดไปตอนนี้คือมองที่สองศูนย์สองหนึ่งแล้วก็สองศูนย์สองสี่โดยประมาณ อ่า อ่ะต่อเนาะ ตามแผนอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ไอเดียของเมื่อคืนก่อนเนาะของเมื่อวานก่อน เมื่อวานอ่า อันนี้แผนรอบเช้าอ่าอันนี้เป็นแผนรอบเช้า แผนเมื่อวานรอบเช้าคือมันมันขึ้นมาคือนั่นแหละมันตามตามไอเดียที่ที่มองว่า อ่ารอบเช้านี้มันอยู่แถวแถวโซนตรงนี้เนาะ เมื่อวาน อ่าเนี่ยประมาณนี้ประมาณแท่งแท่งเทียนตรงนี้ ประมาณแท่งเทียนตรงนี้ แล้วมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการหลุดใช่ไหมมีการหลุดตรงนี้ปุ๊บเราจะใช้ตรง key bullish ของแท่งตรงนี้อ่าเป็นแนวอะไรฮะเป็นแนวเข้าออเดอร์เห็นไหมกลายเป็นว่าเมื่อวานก็คือนี่ <laughs> มันลงมาจนถึงเท่าไหร่ลงมาจนถึงอ่า ลงมาจนถึงหนึ่งแปดเนาะแถวๆโซนตรงนี้เนาะหนึ่งแปดแล้วก็ แล้วก็ดันราคากลับขึ้นไป แล้วก็ตรงนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียน อ่าพอเปลี่ยนเป็นสัญญาณการกลับตัวของแท่งเทียนก็คือมองว่ามีโอกาสที่มันจะดีด rebound อย่างน้อยหนึ่งของ time frame หนึ่งชั่วโมงถูกไหมแต่ทั้งหมดชุดนี้ยังไม่มีการดีดเลยเห็นไหมเนี่ยชุดนี้ <laughs> เป็นความบัดซบของกราฟดูนะเนี่ย โอ้โหแล้วลงมาจนถึง อาร์ เอส ไอ oversold เห็นไหมแต่ว่ายังยังไม่เห็นการอะไร ยังไม่เห็นการ อันนี้มันมันกลายเป็นว่า อาร์ เอส ไอ มันหลุด low ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ไอ้ short ไอ้ short ตรงนี้เนี่ยมันควรที่จะดีดดีดให้หนึ่งเที่ยวเนาะจากอะไรฮะจากรอบ bull div ตรงนี้ที่เห็นรอบ bull div แล้วก็มองว่าตรงนี้มีโอกาสที่มันจะขึ้นไปหนึ่ง หนึ่ง sto overbought แต่ก็มองไว้แล้วแหละ คือถ้ามันไม่ผ่านจุดหมุนตรง สองศูนย์สามศูนย์ มีโอกาสที่จะลงต่อถูกไหมมีโอกาสที่จะลงต่อแล้วกลายเป็นว่าแม่งไม่ผ่านจริงๆเออสุดท้ายมันมันลงต่อคืน แต่ว่า short เมื่อเช้าก็คือเราได้กันในโซนตรงนี้นะประมาณ สองศูนย์อ่าขึ้นไปเล่นเล่นหนึ่งเที่ยวอ่าจริงๆอาจจะได้อาจจะได้หลายเที่ยวด้วยซ้ำนะตรงนี้นะคือมันมีการขึ้นลงขึ้นลงย่อจนจนจนขึ้นมาชนเส้นเส้นฟ้าตรงนี้แล้วก็ไหลลงไปเลยรอบรอบตอนช่วงช่วงประมาณสักสองทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเนี่ยทุ่มหนึ่งตรงนี้เนาะของ อ่าในไลฟ์เมื่อคืนแล้วก็ไอเดีย ของแผนรอบเย็นที่ที่ที่เราทำแผนกันก็คืออ่าจากจากจากชุดของเมื่อเช้าอ่ะก็คือเรามองโซนตรงนี้ถ้าหลุดนี่ตรงนี้เนาะนี่ ขึ้นมาตรงนี้ ถ้าหลุด ไม่ควรหลุดตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้ก็คือให้ให้อะไรฮะให้ sell ให้ sell สวนให้ sell สวนลงมา แล้วก็เป้าหมาย target ถัดไปที่มันจะลงก็คือมันจะลงมาแถวๆโซนนี้แหละ เป้าลงถัดไปก็คือ สองศูนย์ศูนย์สาม สองศูนย์ศูนย์หก แล้วลงมาอย่างรวดเร็ว <laughs> คือทำ high เมื่อวานรอบเช้าคือทำ high ที่ตรงนี้เนาะแท่งเก้าโมงตรงนี้เนี่ย สามอะไรนะสองศูนย์สามสองลงไปจนถึงตรงเนี้ยตีหนึ่งดูดิที่เท่าไหร่ฮะสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สองเล่นกันเท่าไหร่เล่นกันสามสิบเหรียญเมื่อวานโอ้โหเมื่อคืนเล่นกันสามสิบเหรียญจาก high มา low ตรงนี้สามสิบเหรียญแล้วตอนนี้ก็คือกำลังดีด rebound ขึ้นมาไอเดียที่มองไว้ก็คืออ่าจาก low นะก็คือตีว่าตีว่าสอง low เมื่อคืนคือ สองศูนย์ศูนย์หนึ่งจุดแปดอ่ะตีว่าสองศูนย์ศูนย์สองจากสองศูนย์ ศูนย์สอง ตรงนี้เนาะวันนี้มองถึงการ rebound อย่างน้อยก็คือหนึ่ง sto overbought อ่าอย่างน้อยก็คือมองว่าสิบเหรียญอะสิบเหรียญตอนนี้คือขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้เนาะก็คือแท่งตอนแปดโมงแปดโมงเมื่อกี้ก็คือขึ้นมาถึงสองศูนย์หนึ่งสองจาก low ก็คือสิบเหรียญพอดีแล้วสิบเหรียญพอดีแล้วสัญญาณที่เห็นตอนนี้คืออะไรฮะคือ hidden เนาะคือ hidden แต่ถามว่ามีโอกาสที่มันจะลงเลยไหมก็อย่างน้อยก็ต้องรอให้เห็นการกลับตัวของแท่งเทียนในโซนตรงนี้ก่อนแล้วก็เราเราค่อย sell ลงมาก็ได้เนาะอ่าแต่ส่วนตัวผมมีผมมี buy มาตั้งแต่รอบเช้ารอบเช้าก็คืออ่าที่ทำแผนไว้ก็คือแผนอันนี้ อ่ารอบเช้าคือมองว่า target ในการขึ้นส่วนตัวมองว่าจะไปถึงตรงนี้เนาะไปถึงตรงตรงแนว พี พี ตรงนี้เนาะสองศูนย์หนึ่งห้าก่อนแล้วก็ชนปุ๊บอาจจะมีการย่อตัวลงมาเที่ยวหนึ่งในการย่อตัวลงมาถ้าไม่หลุดเขียวยาวไม่หลุดเขียวยาวของแท่งนี้อ่ะมองว่าจะเป็นการย่อเพื่อขึ้นต่อไปหาเป้าหมายโซนบนแต่ยังไงก็คิดว่าไม่น่าจะผ่านไม่น่าจะผ่านตรงนี้ขึ้นไปได้ไม่น่าจะผ่านสองศูนย์สามสองขึ้นไปได้ก็คือ high ของเมื่อวานแล้วก็สัญญาณที่เห็นเราจะเห็นสัญญาณของ key bear สัญญาณของ hidden bear คือตอนนี้เห็นไหม มามาตามที่วางไอเดียไว้เรียบร้อยแล้วก็คือขึ้นมาหนึ่ง sto overbought เรียบร้อยแล้วแล้วก็ hidden bear ชัดเจนอันนั้นตอนนี้ถามว่าเราจะเล่นยังไงต่ออ่ะมาดูกัน ส่วนตัวก็เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอปิด position เนาะเดี๋ยวรอปิด position buy ขึ้นมาเนาะอ่าใครถือ buy มาตั้งแต่เมื่อคืนก็อาจจะต้องแบ่งล็อกกำไรบ้างหรือแล้วก็หรือไม่ก็อ่าล็อกกำไรบางส่วนแล้วก็ถือ run ถือไม่ใช่ถือ run หรอกถือเล่นเด้งบางส่วนเนาะอ่าไปดูข่าววันนี้ก่อน ข่าววันนี้มีข่าวอะไรบ้างเนาะอ่า เออตลาดวันนี้ตลาด ตลาดหุ้นเป็นไงบ้างเนาะขอดูนิดนึงนิเกอิ นิเกอิบวกเนาะฮั่งเส็งที่บวกมันจึงหนึ่งเมื่อวานนี้ตลาด เมื่อวานตลาดแบบว่า collapse เนาะแบบเออพังมากเมื่อวานเนาะ อ่าเซ็ตอ่าเมื่อวานผมก็ <laughs> ผมยังติด L อยู่แปด แปด สี่ตรงนี้เนาะแปด สี่ สองจุดเจ็ดเนาะเมื่อวานนิดเดียวนิดเดียวก็น่าถ้าวันนี้ rebound ขึ้นมาก็อาจจะได้ออกก่อน อ่ามี ข่าวปฏิทินเศรษฐกิจวันนี้เนาะ อ่ามีวิลเลียมออกมาพูดตอนตีสามเนาะเออแล้วก็ไม่มีอะไรหรอกคือคิด คิดว่าคิดว่าคงจะ เอ่อ อะไรเนี่ยดาวโจนส์ฟิวเจอร์ทรงตัวหลังข้อมูลที่แข็งแกร่งกระทบต่อความเชื่อมั่นอ๋อทรงตัว มีสามอ๋อสองทุ่มครึ่งมี jobless claim เนาะแล้วก็ดัชนีภาคการผลิตของฟิลาเดลเฟีย มีอะไรอีกอ่ามีมีคงคลังสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะตอนห้าทุ่ม มีใครออกมาพูดอีกไหม มีบอสติกเนาะออกมาพูดบอสติกออกบอสติกออกมาพูดตอนห้าทุ่มครึ่งนะเป็นเป็นเป็นกรรมการกรรมการเฟดคนหนึ่งนะ อ่าไม่แน่ใจว่าบอสติกจะเป็นน่ารู้สึกว่าจะเป็น voting member ด้วยเนาะ หลังเที่ยงคืนมีไหมอ่าหลังเที่ยงคืนมี Fed Balance Sheet ก็ไม่ไม่มีไม่มีอะไรแล้ว อ่าวันพรุ่งนี้วันศุกร์อ่าวันศุกร์มียอดขายบ้านมือสองเนาะก็อ่าท่านประเด็นหลักๆของวันนี้เลยก็คืออ่ามีอะไรฮะ อ่ามี job jobless claim สองทุ่มครึ่งแล้วก็ห้าทุ่มจะเป็นรายงานสินค้าคงคลังน้ำมันดิบเนาะ ไปดูในเชิงกราฟก่อน ตอนนี้คือ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยเรามองเรามองถึงการลงถึงอะไร เรามองถึงการลงถึง target หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง แล้วนะ target หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ไอเดียในภาพของ week ในไอเดียในภาพของ week เนี่ยเห็นไหมโอ้โหสัปดาห์นี้คือแดงแดงแดงเต็มแท่งเลยเห็นไหมสัปดาห์นี้คือแดงแดงเต็มแท่งเลย แล้วก็มีการแหย่หลุด low ของแท่งก่อนหน้าเรียบร้อย เพราะนั้นโมเมนตัมตอนนี้เนี่ยก็คือเป็นโมเมนตัมของฝั่งลงนะ เป็นโมเมนตัมของฝั่งลง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือในภาพ week เนี่ยก็คือยังเป็นเทรนขาขึ้นนะ ในภาพ week ยังเป็นเทรนขาขึ้น แล้วก็ไอเดียไอเดียของภาพ week ที่เรามองไว้ทั้งหมดเลยก็คือ เรามองว่าทั้งหมดคือการขึ้นในระดับ super cycle เป็นการขึ้นของขาห้าเนาะอ่าไล่ไอเดียคร่าวๆให้เนาะเพราะว่านี่เราไล่กันทุกวันอยู่แล้วอ่าเป็นขาห้าเป็นระดับ super cycle การขึ้นขึ้นไปเลยฮะขึ้นเป็น A B C X แล้วก็ตรงนี้เป็น A เราเรากำลังอยู่ที่อะไรฮะ A of none ชุดที่ สอง ของท่อนนี้เนาะใน time ในในภาพของ week เราก็ drop มาดูท่อนนี้แหละจาก X ไป A ตรงนี้แหละอ่าเพื่อเพื่อจะดูรูปแบบของชุดคลื่น ในภาพของ day เรากลายเป็นอะไรกลายเป็นอะไรฮะกลายเป็นว่าสิ่งที่เราเห็นคือนี่นะเราเห็นเราเห็นว่าไอการไอการย่อตรงนี้เนาะอันนี้เรามองเกณฑ์การขึ้น หนึ่ง ย่อย่อ สอง ตรงนี้เป็น สาม เอ็กซ์ อ่าเป็น สี่ เป็น ห้า จบเลยฮะจบ A วงเล็บ แล้วก็ชุดย่อตรงนี้เรามองเป็น A B C ของ correction เนาะเป็นอะไรฮะเป็น B วงเล็บไอการขึ้นชุดนี้คือการขึ้นเป็นขา C วงเล็บนี่นะ A A วงเล็บ B วงเล็บ C วงเล็บ เพื่อให้จบอะไรฮะ A of none ชุดที่ สอง ของ week ในท่อนของ C วงเล็บเราเจออะไรเราเจอ A B C อันนี้เป็น X wave อันนี้เป็น A เนี่ยไอ B เนี่ยตามที่คิดเลยว่า B แม่งยังไม่จบ แล้ว B ก็ยังไม่จบจริงๆ เนี่ย B ยังไม่จบแล้วกลายว่าเนี่ยตอนนี้คือเราอยู่ที่ B ที่ยังไม่จบอ่าเราอยู่ที่ B ที่ยังไม่จบอ่าแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งคือเราเห็นสัญญาณคือตรงนี้เนี่ยมันมีสัญญาณการกลับตัวเดี๋ยวผมลบนี้ก่อนปุ๊บไอ้ตรงนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวของ time frame day ตรงนี้เนาะนี่นี่ตรงนี้เนาะมันมีสัญญาณการกลับตัวของ time frame day คือตรงนี้เนี่ย day เนี่ยมันมันมันบอกว่าจะขึ้น แต่คือด้วยด้วยกับด้วยกับความตังหงิดตังหงิดอยู่แล้วว่าเอ้ยมันน่าจะยังไม่จบนะ มันน่าจะยังไม่จบ แล้วก็กลายเป็นว่าเออเนี่ยลงมาเป็นลงมาเป็น correction ชุดนี้ก็คือแน่ง B ยังไม่จบจริง ๆ ประเด็นตอนหน้าปัจจุบัน B ลงมาลงมา oversold อีกรอบหนึ่งเห็นไหม B ลงมา oversold อีกรอบหนึ่งแล้วก็กลับมาตรงที่เส้นเส้นน้ำเงิน แล้วก็ตอนนี้โมเมนตัมในการขึ้นเนี่ยคือเริ่ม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 ที่จะออกเป็นการอะไรฮะเป็นการ sideway ถ้าลงต่อลงต่อมาหาเส้นส้มส่วนตัวนะผมมองว่าใน time frame day เนี่ยมันจะลงมาหาเส้นส้มแถวๆสักหนึ่งเก้าเก้าสี่ถึงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโดยประมาณอ่าแล้วก็ว่าไอเดียที่วางไว้ตั้งนานแล้วคืออะไรฮะเรามองว่ามีโอกาสที่มันจะลงมาทดสอบอะไรเอ่ยมีโอกาสที่ลงจะทดสอบ key bullish ของชุดนี้ แล้วเมื่อคืนก็คือลงมาทดสอบเรียบร้อยแล้วเนี่ย key bull ก็คือแนว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของแท่งนี้เห็นไหมเท่าไหร่ฮะสองศูนย์ศูนย์สามนี่ปึ้งเนี่ยทดสอบแบบไส้เลยนะ <laughs> ทดสอบที่ไส้เลย แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปเรียบร้อย นั้นตอนนี้ถ้ามันขึ้นมาเมื่อวานเราเจอแท่งอะไร เมื่อวานเราเจอแท่งแดงยาวเห็นไหมการการที่ว่ามันจะการที่ว่ามันจะขึ้นไปไปเคลียร์หรือจะจะลงจะลงต่อเนี่ยต้องต้องขึ้นมาผมว่ามีโอกาสที่จะมันจะขึ้นมาเคลียร์ชุดนี้ก่อน เคลียร์ครึ่งหนึ่งของแท่งแดงยาวตรงนี้ก่อนไอ้แท่งแดงยาวตรงนี้ยังไงก็อาจจะยังไม่เคลียร์เร็วๆนี้เนาะอาจจะมีการคือเห็นไหมมัน cover แท่งเทียนกลับตัวตรงนี้หมดเลย แล้วก็หลุดลงมาหลุด low ตรงนี้ลงมาไอ้การดีด rebound มองว่าเป็นแค่การดีด rebound เคลียร์ครึ่งแท่งเพื่ออะไรฮะเพื่อลงต่อนะณตอนนี้นะอ่าครึ่งหนึ่งของแท่ง key bear ของ time frame day ชุดนี้คือเท่าไหร่ คือเท่าไหร่ฮะสองศูนย์หนึ่งเก้าจุดแปดอ่าตีว่าสองศูนย์ สองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองศูนย์แหละโดยประมาณ อีกประมาณเท่าไหร่ฮะอีกประมาณสิบเหรียญนั้นตอนนี้ตอนนี้ คาดการไว้ก่อน คาดการไว้ก่อนว่าจะเป็นแค่การดีด rebound เพื่อเพื่อลงต่ออ่ะไปดูในภาพของสี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเราเห็นอะไรสี่ชั่วโมงเห็นรอบอะไรเอ่ยนี่คือเมื่อกี้มีมันมันจะลงมาถึง oversold แล้วแต่แต่อะไรฮะแต่ว่าแหมมันมีการมีการวกกลับขึ้นไปเนาะของสี่ชั่วโมงชุดนี้ คือยังไงเนี่ยถ้าลงมา oversold จิ้มตรงนี้เนี่ยเราก็จะเห็นการ oversold ยก low ของสี่ชั่วโมงอยู่ดีเนาะโดยไอเดียจากข้างล่างเนี่ยนี่เนี่ยเอาจากข้างล่างเลยนะ ปึ๊บ ท่อนทั้งหมดนี้คือท่อนของขา C หมดเลยทั้งหมดนี้นะนี่นี่ท่อนนี้ทั้งหมดเลยคือท่อนของขา C เราเห็นอะไรบ้างเราเห็นนี่ไอ้ท่อนนี้ทั้งหมดเลยคือขา C วงเล็บนะคือขา C วงเล็บ นะเราเห็นการลงมา อาร์ เอส ไอ oversold อ่ะแล้วก็ อาร์ เอส ไอ oversold นี่ อาร์ เอส ไอ oversold เห็นไหม ทั้งหมดคือการอะไรฮะคือการยก low หมดเลย ทั้งหมดคือการยก low หมดเลย แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยกำลังจะลงมา oversold เห็นไหมก็ยังอะไรฮะก็ยังยก low ตราบใดที่ราคายังไม่หลุดตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยยังไม่หลุดท่อนนี้ ท่อนนี้คือเท่าไหร่ท่อนนี้คือหนึ่งเก้าเจ็ดสอง หนึ่งเก้าเจ็ดสามตราบใดที่ทองคำยังไม่หลุดหนึ่งเก้าเจ็ดสอง หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ก็ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะเออยังเป็นขาขึ้นอยู่ อ่ะประเด็นถัดมาคืออะไร ประเด็นถัดมาเราดูชุดของ correction เนี่ยเรามองชุด correction ชุดนี้เป็นตามตรงนี้เนาะก็คือย่อ A B C ตรงนี้ ตัวนี้เล่นอะไรสุดซอยอ่าอันนี้ก็เหมือนกัน A B C ตรงนี้เล่นอะไรฮะสุดซอยเช่นเดียวกัน อ่าท่อนปัจจุบันกลายเป็นว่าท่อนนี้มันเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม A B C ตอนแรกก็คิดว่าไอ้ชุดนี้มันควรจะเล่นสุดซอยเช่นเดียวกับ correction ชุดก่อนหน้าอ่าแต่ว่ามันก็ย่อมาแค่ สองหกเอ็ดจุดแปด ตรงนี้แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นไปอ่าไอเดียตอนนี้กลายเป็นว่าอะไรกลายเป็นว่าอ่านี่ high นี่ swing high นะ swing high นี่หลุดมา swing low อ่าแล้วก็เจอ swing high ของรอบ sto หลุดอะไรฮะหลุด low เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดอะไรเอ่ยเกิดหัวขาลงของ time frame สี่ชั่วโมงเรียบร้อยถูกไหมเกิด time frame สี่ชั่วโมงปุ๊บไอเดียของ time frame ย่อยของ time frame หนึ่งชั่วโมงหัวขาลงตรงเนี้ยก็ยังอยู่เพราะนั้น target มันมีโอกาสที่มันจะลงของหนึ่งชั่วโมงตรงนี้แล้วก็สี่ชั่วโมงตรงนี้เดี๋ยวเรามาหาโซน cluster กันว่ามันจะลงไปได้ประมาณเท่าไหร่ที่เป็น target ของเขาเนาะอ่า ปุ๊บ drop มาดู time frame หนึ่งชั่วโมงเพื่อจะดูท่อนไหน เพื่อจะดูท่อนนี้นี่ก็คือ B ก็คือขา B ของของ B B น้อยของอ่า C C วงเล็บเนาะนี่ปุ๊บอ่ะเราจะได้ท่อนนี้นี่ท่อนนี้ทั้งหมดเลยอ่ะเมื่อกี้ของสี่ชั่วโมงก็คือจากตรงนี้เนาะที่มันถ้ามันหลุดที่มันหลุด low ลงมาอ่ะวัดเป้าของสี่ชั่วโมงก่อนปุ๊บนี่สี่ชั่วโมงนี่ตืดนะเท่าไหร่ฮะหนึ่งเก้าแปดสามอันนี้ของสี่ชั่วโมงอ่าสี่ชั่วโมงคือหนึ่งเก้าแปดสามอ่ะตะไว้ก่อนนี่ตะไว้ก่อนหนึ่งเก้าแปดสามอ่ะไปดูท่อนของหนึ่งชั่วโมงท่อนของหนึ่งชั่วโมงหน้างานเลยก็คือจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนฮะ overbought อยู่ไหน overbought อยู่นี่นี่ overbought อยู่นี่อ่ะแล้วก็ลงมา oversold oversold ตรงนี้เนาะอ่ะไอ้ท่อนนี้ท่อนนี้ท่อนนี้ตึ๊กนี่ปึ๊กปึ๊กปึ๊กหลุด low อ่ะมีการ break high ขึ้นไปชุดนี้โดนทำลายถูกไหมนี่เนี่ยท่อนนี้ปึ๊กแล้วก็หลุด low ตรงนี้ลงมาไอเนี่ยคือต้นรอบขาลงเพราะฉะนั้นเป้าลงของชุดนี้ก็คือนี่ท่อนนี้เลยนี่ท่อนนี้เลยเนี่ยกลางกลางมาเอ๊ะเราจะมีแนวรับอ่าอ่า high สองศูนย์เจ็ดแปดจุดแปดหกนี่จุดแปดหก low สองศูนย์ห้าแปดจุดสองสี่อ่าจุดสองสี่นี่แนวรับนี่นะมันมันลงมาแค่เท่าไหร่มันลงมาแค่ สองหกจุดแปด ตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดการดีดขึ้นไปหนึ่งช่วง Fibo แล้วเล่นหัว พี พี ซ้ายมือเนี่ยโอ้โหนั่นหัว พี พี ซ้ายมือนะเนี่ยท่อนนี้เนี่ยเห็นไหมปุ๊บแล้วก็อะไรฮะทิ้งไส้ลงมาอ่ะประเด็นปัจจุบันก็คือตรงนี้แหละเราอยู่เราอยู่กันตรงนี้แหละมีโอกาสคือส่วนตัวผมมองแถวๆสักสองศูนย์หนึ่งห้าเมื่อกี้เนาะสองศูนย์หนึ่งห้าโดยประมาณเนี่ยผมตั้ง alert ไว้แล้วอ่าคิดว่าน่าจะไปถึงนะแต่ว่าถ้าตรงนี้มีสัญญาณการกลับตัวก่อนแล้วก็ต้องถอยออกมาก่อนนะเพราะสัญญาณ เอช วัน ตรงนี้มัน overbought เรียบร้อยแล้วเพราะนั้นถ้ากลับตัวตรงนี้ลงมาก็มีต้องมี sell ลงมาเพื่อปิดปิดที่อะไรฮะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโดยประมาณอ่ะชุดถัดไปอยู่ตรงไหนชุดถัดไปก็คือชุดนี้นี่นี่ตึ๊กตึ๊กนี่นี่ตัวนี้ตึ๊กตึ๊กแล้วก็หลุดปึ้งเนี่ยไม่มีการเบรกตรงนี้ขึ้นมาได้อ่าแล้วก็วัดเป้าจากชุดตรงนี้ต่อเป็นอะไรฮะเป็น Fibo expansion เอ๊ะเป็นเป็น Fibo projection เพราะว่ามีการเด้ง rebound ไม่ถึงเท่าไหร่ไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนี่ตรงนี้นี่เห็นไหมไม่ถึงไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเห็นไหมไม่ถึงอ่าแล้วก็วัด projection ลงมานี่จาก high นี้นี่มา low นี้มา high นี้นี่เห็นไหมเราจะได้เป้าลงก็คือแนว สองหกเอ็ดจุดแปด ที่เป็นแนวรับแข็งๆเลยก็คือตรงนี้เลยนี่เท่าไหร่ฮะสองศูนย์ศูนย์หกเพราะฉะนั้นโซนเมื่อวานอ่ะสองศูนย์ศูนย์หกอ่ะเดี๋ยวขอเป็น exactly นะ exactly ของชุดเมื่อวานก็คือตรงนี้ สองศูนย์เจ็ดแปดจุดแปดหกนี่แปดหกอ่ะ low สองศูนย์ห้าหกจุดศูนย์หนึ่งนี่จุดศูนย์หนึ่งอ่ะสองศูนย์หกห้าจุดเก้าสามนี่โอเคเป้าลงที่เป็นโซนแนวรับสำคัญก็คือตรงนี้เลยอ่าสองศูนย์ศูนย์หกจุดหนึ่งหนึ่งนี่เมื่อวานก็คือลงมาถึงเรียบร้อยแล้วก็อะไรฮะแล้วก็ดีดเลยอ่าแต่ว่ากว่าจะดีดเนี่ยก็คือ sideway sideway อยู่นานเนาะ sideway อยู่นานนั้นจากกรอบตรงนี้เองนี่เห็นไหมเกิดการกลับตัวแล้วนะคือ low ซ้ายเห็นไหมอ่า low ซ้ายมือแล้วก็มีการ break out ขึ้นไปแล้วนั้นถ้าเป็นชุดเนี้ยเรารอบเช้าเนี่ยเราเจอแท่งเขียวยาวแบบนี้เนาะเราเจอแท่งเขียวยาวแบบนี้ถ้าเกิดการย่อเนี่ยเกิดการย่อ retest ไม่หลุด low ตรงนี้ลงไม่หลุด low ตรงเนี้ยก็มองขึ้นต่อเพราะนั้นเราจะใช้ low ตรงคือแนวรับโอเคเราเราเราจะใช้แนวเดิมก่อนก็คืออ่าเราขยับตรงนี้นิดนึงอ่าเป็นจุดคือดูที่จุดกลับตัวของราคาวันนี้เนาะคือใครถ้ามันลงมาถ้าลงมาเนี่ยก็คือมองว่าเป็นการย่อเพื่อเพื่อไปต่อนะเพราะว่ามันมันเด้งตื้นนิดเดียวมันเด้ง rebound ตื้นนิดเดียวเราจะใช้หัวซ้ายมือตรงนี้แหละนี่เนี่ยเนี่ยตรงนี้เป็นมองเป็นจุดหมุนของราคาก็คือเป็น key bullish ของแท่งเขียวยาวด้วย สองศูนย์สองเจ็ดจุดสองห้า จนถึงอะไรฮะ สองศูนย์สองสี่จุดสองห้า ตรงเนี้ยเรามองเป็นแนวรับเนี่ย สองศูนย์สองสี่จุดสองห้า อ่ะตรงนี้เป็นแนวรับหลุดเท่าไหร่เออหลุดเท่าไหร่เนี่ยก็ต้องมาเช็คเช็คจากข้างเช็คจากอะไรฮะรอบ อาร์ เอส ไอ ถัดมารอบ อาร์ เอส ไอ ถัดมาคือเห็นเห็นอะไรฮะนี่เห็นตรงนี้เนาะท่อนนี้อ่ะแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมาท่อนนี้เรายังไม่เห็นการขึ้นมา overbought เลยจนจนเนี่ยเนี่ยราคาปัจจุบันนี่แหละมีการขึ้นมา overbought อ่าถ้าเราเราเช็คเราเช็คตรงนี้ก่อนคิดว่าน่าจะเป็น loop ของสามสิบนาทีเนาะเนี่ยก็คืออ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอานี้ออกก่อนนี่ first นี่สามสิบ loop ของสามสิบนาที loop ของสามสิบนาทีชุดนี้ก็คือนู่นเลยนะประมาณลงลงไปได้ถึงข้างล่างเลยนะที่เป็นโซโหนี่โซน cluster เลยนะประมาณสักหนึ่งเก้าแปดหกเออแต่ว่าตีผมมองว่าถึงเก้าเก้าหนึ่งนะเอาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก่อนแต่ว่าถ้า short short ตรงนี้ก็คืออ่าหลุดตรงนี้คือ สองหกจุดแปด ตรงนี้มองเป็นแนวต้านแล้วมองเป็นแนวต้านแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้มันมีแท่งเขียวยาวตรงนี้ด้วยเนาะเอ่อแล้วก็ loop ของสามสิบนาทีมันมีมันมี swing high ตรงนี้อยู่นี่เนี่ย swing high นี้อยู่ใน cycle ย่อยของเขาเนาะเนี่ยเท่ากับว่าเมื่อวานมันเล่นอะไรฮะนี่เมื่อวานก็คือมันลงมาถึงสุดซอยตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็มันมีการดีด rebound ขึ้นมาของสามสิบนาทีเดี๋ยวให้ดูสามสิบนาทีเนาะนี่เมื่อวานนี่มันมีมันมีอ่าเปลี่ยนเป็นสีอ่าเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนี่ นี่อ่ะสามสิบนาทีเราเห็นเลยฮะนี่โอ้โหสัญญาณ hidden ชัดมากนี่เตรียมตัวหนีได้เลยนะ หน้า buy เตรียมตัวหนีได้แล้วนี่ จาก short ตรงนี้ high swing high อยู่นี่เนาะแล้วก็หลุด swing low ตรงนี้เนาะนี่ swing low นี้ high แล้วก็ swing high อยู่ตรงนี้ แล้วก็ วูบลงมานี่เนี่ยจังหวะนี้คือคือ จังหวะวูบลงมาจังหวะวูบลงมาก็คือนี่ลงลงมาลงมาจนถึงสุดซอยอยู่ตรงนี้ อ่าจังหวะสุดซอยตรงนี้ประเด็นคือไอ้สุดซอยตรงนี้มันมีการดีดขึ้นมาหนึ่งเที่ยวดีดขึ้นมาหนึ่งเที่ยวแล้วก็เล่นมันมีสัญญาณของ bullish div ด้วยนี่เนี่ยมันมีสัญญาณของ bullish div อ่าทั้งทั้งจากตรงนี้แล้วก็ขึ้นมาหนึ่งเที่ยวทำ hidden อีกนะแล้วก็ลงต่อ อ่า ในในในยะของตอนนี้คืออะไรในยะของตอนนี้คือเรามองว่าไอ้ชุดนี้เรามองเป็นชุดขู่ของ time frame สามสิบนาทีแล้วก็กลางชุดนี้ลงมาต่อเป็นการส่งต่อ time frame ลงมาเนาะ นะฮะปุ๊บนะเป้าลงเมื่อวานที่สองศูนย์หนึ่งศูนย์ที่ผมให้ให้ buy แถวแถวสองศูนย์หนึ่งศูนย์เนาะแล้วก็ชุดตรงนี้ตัวนี้เรามองเป็นชุดขู่นะตัวนี้เรามองเป็นชุดขู่ นั้น target ในการลงของชุดขู่เนี่ยที่เป็นโซน cluster กันก็คือแถวแถวสองศูนย์หนึ่งศูนย์ตรงนี้แหละ อ่า target ถัดไปก็คือแถวแถวสัก อ่าเราลบนี้ออกก่อนปุ๊บ เนี่ย target ถัดไปก็คือประมาณสักหนึ่งเก้าเก้าเก้าโดยประมาณ ดังนั้นถ้าจะเล่นถ้าจะเล่นกับชุดนี้อ่าถ้าจะเล่นกับชุดนี้แนวรับแนวรับแนวรับของชุดตรงนี้ก็คือแถวแถวสองศูนย์หก สองศูนย์ศูนย์หก อ่าผมขยับมาเป็น สองศูนย์ศูนย์หกจุดหนึ่งหนึ่ง ตรงนี้เนาะ นี่จนถึงอะไรฮะจนถึง low ข้างล่างสองศูนย์ สองศูนย์ศูนย์สามอ่ะเป็นแบบนี้ดีกว่า สองศูนย์ศูนย์สาม จุดหนึ่งหนึ่ง นี่ ถ้าลงมาตรงนี้โอเคเราเราก็เล่น buy ได้เล่น buy ได้โดยดูที่หนึ่งเก้าเราใช้หนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นแนว stop เนาะหนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นอะไรเป็นอะไรบ้างดูดิ นี่โอ้โหเป็นหนึ่งเก้าเก้าเก้าก็คือตรงตรงหัวนี้เลยเออเนี่ย นี่ตรงหัวนี้เลยเนาะ เออ โอ้โหตรงนี้แท่ง เอช วัน ดู key bullish ของแท่งนี้ก่อน อยู่แถวๆโซนไหน หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเพราะนั้นโอเคเราจะใช้หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดเป็นแนว stop loss แล้วกันเนาะ นี่หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดแล้วหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมันก็ไปไปล้อกับตรงนี้พอดีเลยของ time frame เท่าไหร่ฮะนี่ time frame สามสิบนาทีที่เป็นชุดขู่พอดีเลยเพราะนั้นไม่ควรที่จะหลุดตรงนี้ลงมานะ อ่าไม่ควรที่จะหลุดตรงนี้ลงมาก็ เอาเป็นว่า stop ตื้นๆก็คือแถวๆนี้แหละแถวๆนี้แหละแล้วก็ผมว่ามีโอกาสที่มันจะลงต่อนะเพราะว่าสัญญาณของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็เป็น hidden แล้วเรียบร้อยเห็นไหมแล้วก็มีโอกาสที่มันจะย่อตัวลงต่อแต่ว่าในรอบของในรอบของ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเราเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันมันเริ่มที่จะอะไรฮะ เริ่มที่จะ bull div มามาสักพักแล้วเนาะเริ่มที่จะ bull div มาสักพักแล้วแต่ว่ารอบของ Fund Flow ยังยังเป็น convergent อยู่เนาะ อ่าเพราะนั้นในแผนรอบเช้าวันนี้ก็คือ มองไอเดียตามนี้แหละก็คือ เราจะ buy ตรงแนวรับตรงนี้นี่ตรงนี้เนาะก็คือ buy ตรงแนวรับตรงเนี้ยเพื่อขึ้นต่อ ถ้าตรงนี้มันมีสัญญาณการกลับตัวลงอ่ากลับตัวลงไอการกลับตัวลงตรงนี้เนี่ยแท่ง high แท่งก่อนนะนี่คือหลุดตรงนี้เนี่ยหลุดตรงนี้โอเคเราข้ามเราตาม sell ลงมาได้ โดยที่ในการตาม sell เนี่ยสามารถ buy กลับได้ตรงนี้ แต่ว่าหลุดตรงนี้ลงมาก็ถอยก่อนเนาะแล้วก็มันจะไปลงหาตรงไหนฮะ มันจะลงไปหา target ถัดไปที่สุดซอยของชุดนี้พอดีเลยแถว หนึ่งเท่าไหร่ฮะหนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์จุด ห้าเดี๋ยวประมาณ นี่ถ้าหลุด หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด มันจะมาที่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์จุดห้า ตรงนี้ ตกจุดห้า ถึงเท่าไหร่ฮะจนถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ดจุดห้า นี่ นี่ประมาณนี้ ส่วนแนวต้านให้ไว้สองให้ไว้สองให้ไว้สองแนวเนาะ อ่าก็คือแนว ตรงนี้ก่อนนี่ตรงนี้อ่าที่เป็นมองมองเป็นโซนมองเป็นโซน เอส เอ็ม ซี แหละนี่แถวๆนี้ อ่าอาจจะใช้ตรงนี้แล้วแหละเอออาจจะใช้ตรงนี้แหละแต่ว่าตีว่าสอง สองศูนย์หนึ่งห้าผมก็ยังใช้ได้อยู่นะเออใช้ตรงใช้ตรงสองศูนย์หนึ่งห้าถ้วนๆแล้วกัน target ที่หนึ่ง อ่า target ที่หนึ่งผมใช้เป็นสีสีฟ้าเอ้สีสีอะไรสี สีส้มแล้วกันเนาะอ่านี่ target ที่หนึ่ง อ่า target ถัดไปก็คือมองที่อะไรฮะนี่เลยประมาณสองศูนย์หนึ่งเก้าโดยประมาณ เออมองย่อคือมองเป็นโซน เอส เอ็ม ซี เนาะก็คือเนี่ยแถวๆเนี้ย เนี่ยแถวๆเนี้ยท่อนเนี้ยท่อนนี้ สองศูนย์หนึ่งเก้า เป็นแนว key อะไรฮะ key bearish ของ time frame day ด้วยเนาะ สองศูนย์หนึ่งเก้าถึงสองศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สองสอง นี่ แล้วก็ไม่ควรเบรกอะไรฮะไม่ควร break high นี้นี่ไม่ควร break high นี้ก็คือสองศูนย์สองเก้า สองศูนย์สองเก้าจุดศูนย์หนึ่ง นี่อ่ะเนี่ยแผนรอบเช้าวันนี้ประมาณนี้ มองว่าเป็นการเด้ง rebound เพื่อลงต่อไปหาหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งแถวๆนั้นเนาะ อ่าโอเคนี่กรอบชัดเจน อ่าสัญญาณก็เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเนี่ยสัญญาณมัน hidden แล้วแหละแต่ว่าโอเคใครใครมีมาก็เดี๋ยวเด้งขึ้นไปก็อาจจะต้องทำแยกทำกำไรไปก่อนแต่ว่าด้วยกับ volume ที่มันมีการสะสมของรอบเมื่อคืนเนาะอ่าสักคือขนาดดีกรีมันก็โอเคแหละใหญ่ใช้ได้ถ้ามีการดีดกลับคือย่อมาไม่หลุดฐานตรงนี้โอเค ยิงยิงกลับขึ้นไปข้างบนแล้วก็ target ที่หนึ่งก็คือสองศูนย์หนึ่งห้า target ถัดไปคือสองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองสองตรงนี้เนาะแล้วก็ถ้ามันมีเนี่ยตรงแถวๆโซนเนี้ยมันเป็นโซนดีเป็นเป็นโซน supply zone เนาะคือยังไงก็มีโอกาสที่จะย่อตัวหนึ่งเที่ยวยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีในแผนในแผนรอบเย็นคือวันนี้เนาะ โอเคฮะอ่ะกรอบวันนี้ประมาณนี้เดี๋ยว label ตัวอักษรให้แป๊บหนึ่ง สรุปแผนรอบเช้าวันที่ สิบแปด วันนี้เนาะก็คือ อ่าเรามองถึงการ rebound เนาะมองถึงการ rebound ก็คือตรงนี้มันเป็นแนวรับแนวรับคือมองเป็นแนวรับสำคัญเป็น key bull ของ time frame day ด้วยเนาะอ่าแล้วก็มองถึงการเด้ง rebound อย่างน้อยหนึ่งเที่ยวมองว่าเป้า rebound แรกก็คือ สองศูนย์หนึ่งห้าแถวๆโซนตรงนี้จะเป็นโซน supply ของชุดตรงนี้เนาะแล้วก็เป็นชุดของการอ่าหลุดหลุดหลุดท่อนนี้ลงมาหลุดท่อน bull div ตรงนี้ลงมาอ่าก็คือแถวๆสัก สองศูนย์หนึ่งเก้า สองศูนย์สองสองไอโซนตรงนี้แหละโอเคเรา sell เรา sell ได้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ก็ sell ได้นะแถวๆนี้ก็ sell ได้แต่ว่าที่สำคัญคือถ้าตรงนี้มันมีการกลับตัวของแท่งเทียนปุ๊บอ่าแล้วก็หลุดตรงนี้ลงมาก็หาจังหวะ ห้า นาทีเด้งเด้ง rebound ของ ห้า นาทีไม่ผ่าน high ตรงนี้แล้วก็ sell ลงมา มองว่าโอกาสถ้าหลุด low ตรงนี้หรือหลุดแถวๆโซนตรงนี้ก็คือมองลงไปหาสุดซอยของ time frame หนึ่งชั่วโมงก็คือตรงนี้เนาะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโดยประมาณ อ่าตีว่า หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งโดยประมาณแถวๆโซนตรงนี้เนาะอ่า target คนบนไม่ควรเบรกสองศูนย์สองเก้าเพื่อรักษาโมเมนตัมของการเด้ง rebound เพื่อเพื่อลงต่อเนาะโอเคอ่ะกรอบรอบเช้าประมาณนี้ อ่าที่มาที่ไปทั้งหมดอ่าบอกไปแล้วเนาะ โอเค